สวัสดีครับ วันเสาร์ที่สามตุลา วันนี้พากันตักบาตรเทโวกันแล้วหรือยังครับพี่น้องไม่ใช่ตักบาตรโทเวนะฮะตักบาตรเทโวครับ หลังวันพญานาคแจกบั้งไฟในคืนเพ็ญออกพรรษาหรือสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเนี่ยครับที่ผ่านมาก็คือวันที่สอง เป็นไงครับพี่น้องก็ขอความสำเร็จ ในคำอธิษฐานทุกๆเป้าหมายนะฮะทุกท่านที่ตั้งไว้ในใจบังเกิดโดยพลันด้วยนะครับพระเจ้าอวยพรเสมอนะครับ วันนี้อัปเดตสภาพอากาศกันแทนความคิดถึงกันแล้วกันนะครับก็ตามหัวข้อคลิปเลยครับเมื่อวานว่าหนักแล้ววันนี้หนักกว่าเมื่อวานและพรุ่งนี้ก็จะหนักกว่าวันนี้ครับอันนี้หมายถึงฝนนะครับชุ่มฉ่ำกันไปตามๆกันเช็คจากโมเดลพยากรณ์อากาศตามภาพในคลิปนะพี่น้องเห็นไหมครับว่ากันว่าหย่อมโลหรือหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยพร้อมใจกัน เป็นผ้าป่าสามัคคีเลยนะครับวนอยู่รอบๆบ้านเราอยู่ในทะเลจีนใต้ปลายแหลมยวนจนถึงอ่าวไทยนะฮะมีไปทั่วพร้อมที่จะแรงแล้วก็รวมกันแจกน้ำฝนอีกทั้งเป็นพายุได้นะครับแต่ไม่สามารถกำหนดได้ว่าเมื่อไหร่ ต้องติดตามกันวันต่อวันเพราะอากาศโลกเนี่ยวิปริตเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา จริงๆแล้วเนี่ยเห็นสภาพทิศทางลมฝนและร่องมรสุมแบบนี้ไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาพายุเลยนะครับพี่น้อง ไม่ไม่จำเป็นต้องพาให้มันเข้ามาเลยก็ได้นะฮะแต่ก็ได้น้ำเนื้อเนื้อเน้นๆเหมือนกันอันนี้ผมไม่ได้คิดเองนะครับนักอุตุเขาพูดมาแบบนี้ก็จากข่าวสารของโฆษกกรมอุตุนิยมวิทยาที่พูดไปเมื่อเช้านี้เกี่ยวกับสภาวะอากาศนะ และคาดหมาย สถานการณ์ของพายุหมุนเขตร้อนในขณะนี้ฮะก็จะมารายงานให้ทราบจากการติดตามสภาพอากาศและสถานการณ์นะฮะพบว่าตัวการสำคัญนะที่ยังคงทำให้มีฝนตกในบ้านเราขณะนี้คือ ร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคอีสานตอนล่างนะครับและภาคตะวันออกเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ตอนกลางนะฮะพี่น้องเห็นไหมครับคาดว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนี้อาจจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุในขณะที่อะไรครับพี่น้องลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทย ก็จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้มีฝนตกต่อเนื่องแล้วก็มีฝนตกหนักในบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางอ่วมหน่อยภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก โอ้โหเต็มที่แล้วก็ภาคใต้นะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยโดยเฉพาะพื้นที่เปราะบางนะฮะเช่นที่ลาดเชิงเขา แล้วใกล้ทานน้ำไหลเนี่ยฮะระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนพี่น้องชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะฮะ
ห้าสิบเซน
แล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองซึ่งอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะฮะ
สี คลื่นเล็กน้อยหรือคลื่นปานกลางก็ จะห่างจากฝั่งประมาณสี่ถึงห้าสิบ โลนะครับไม่เจอ
คลื่นก็ตามที่คลิปนะฮะถ้าคลื่นคลื่นแรงหน่อยก็สีก็จะออกเหลืองๆสีฟ้านี่ก็คลื่นค่อยหน่อยนะพี่น้องชาวเรือเรือเล็กนี่ก็ควรระมัดระวังให้มากนะครับ
ทะเลทะเลก็จะ ชายตาม ชายฝั่งทำแบบ ต่าง
ในวันนี้นะครับ วันนี้วันเสาร์ที่สามตุลาก็จะเริ่มมีฝนฮะพี่น้องจากช่วงบ่ายเลยนะครับและในทุกๆวัน จะเกิดช่วงบ่ายค่ำไปจนดึกแล้วก็ซา เป็นลักษณะเช่นนี้เลยนะครับพี่น้อง ดูปากนัชชานะคะบ่ายค่ำไปจนดึกบ่ายค่ำดึกนะฮะฝนจะตกเวลาแบบนี้เป็นส่วนใหญ่ครับพี่น้องพี่น้องดูแบบจำลองอากาศประกอบไปด้วยเลยนะครับผมเอาของผอ.อุตุทางทะเลมาให้ดูซึ่งที่ผ่านมาแม่นมากนะครับ เป็นรู้สึกท่านบอกว่าเป็นของประเทศนอร์เวย์นะฮะบริเวณที่มีที่เปื้อนเปื้อนเปื้อนสีฟ้าสีเข้มนะก็คือฝน ฮะยิ่งเข้มมากหรือเป็นสีน้ำเงินเลยก็ยิ่งเป็นลักษณะของฝนตกมาก ตกหนักมากนะฮะจากวันนี้จนถึงวันที่วันที่ห้าวันจันทร์นะครับตุลา จะเห็นว่าวันนี้นะครับบ่ายโมงอะเริ่มเลยเริ่มสีเต็มเต็มประเทศเลยนะครับพอสี่โมงเย็นไปแล้วเนี่ยฝนก็จะเริ่มตกหนักทั่วประเทศเลยทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกนะฮะดูสิครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่สี่ก็จะเริ่มตกเหมือนวันนี้เลยนะครับคือบ่ายโมงและเข้มหรือตกหนัก ตอนสี่โมงเย็นไปแล้วโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ด้านตะวันตกของประเทศนะครับสีนี่เข้มปึ๊ดเลยนะครับตกไปจนดึกถึงดึกก็เริ่มซาและจางลงก็คือพรุ่งนี้ก็จะมีฝนมากกว่าวันนี้เพราะสีมันเข้มกว่านะครับก็จะหนักกว่า เหตุที่พอดึกแล้วมันซาลงไปจนถึงช่วงรุ่งสางเนี่ยเขาบอกเขาอธิบายว่าตอนดึกๆเนี่ยอากาศเย็นมาก มันมากนะครับมวลอากาศมันหนักมันก็ทำให้กดความชื้นลงฝนก็จะซาลงว่าอย่างนั้นนะครับไปถึงวันที่วันจันทร์ที่ห้าก็จะมีลักษณะคล้ายๆวันเสาร์อาทิตย์นะครับโดยจะตกหนักๆด้านตะวันตกของประเทศนะฮะและกระจายไปในทุกๆภาคตามที่เห็นสีเปื้อนอยู่แหละครับพี่น้องเพราะร่องฝนนะมันพาด ผ่านตอนกลางของประเทศเราเลย อยู่ตลอดสวิงขึ้นสวิงลงเล็กน้อยก็ยังไม่ได้เลื่อนไปไหนรู้สึกว่าจะรักประเทศไทยเหลือเกินนะครับช่วงนี้สวัสดีครับพี่น้อง